เราใช้มีดตัดเอาครับผึ้ง ชัดไหมนก
ครับ
โอ้โหเยอะมากเลยครับ เต็มถาดเลยบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกแค่นี้ก่อนเนาะ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน นี่ครับ
นี่เอาแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วมั้ง
สองแถวสองแถวสาม
เอาถาดอีกไหม
โอ้โห
หนักเลย
สองกิโลครับ
ยี่ยี่ถาดอีก
นี่
เพราะว่าถ้าเอาออกนะมันก็คือต้องออก
มาแล้ว
เอาถาดนี่ไหม
นี่อ่ะเอาเพราะอันนี้
กินเหล็กตามไปแล้วก็
มันมาแล้วไม่รู้ กว่าจะไปถึง
ยา
บางคน
อย่า
ทั้งหมด
รอแป๊บนึงค่อยกินเนาะกินหลังอาหารก็ต้องสิบห้านาที
นี่ยาอะไรนะเนี่ย
อย่าขับลม
โอ้โหไม่ตดกระจุยเลยงานนี้
คนละชนิด
วันนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว นี่แตงโมสวยๆ
อ๋อมันต้องใส่น้ำเองเหรอ
หมดไปครึ่ง
เขาชง เป็นยาหอมอะ
อาหารวันนี้ก็มีผัก มีแมลง มีแกงเขียวหวาน มีปลาเอฟผัก
เขาจัดใส่จานเขาจะทำ
กินเสร็จแล้ววันนี้เราก็จะมา ตัดผึ้งครับตอนพระจันทร์เต็มดวงพอดีผึ้งน้ำจะเยอะวันนี้เอ๊ นี่ครับผึ้ง เราจะตัดผึ้งแล้ววันนี้ เพราะว่ารู้สึกจะได้น้ำอยู่ประมาณครึ่งลิตร นะตัดให้คนภูเก็ตกินหน่อย มันมีผึ้ง นี่คือชุดเตรียมการจะไปเอาผึ้งหลังจากที่เราไปสำรวจแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปเอากันเลย เรามีอุปกรณ์
อ่า
ในครัว ประการแรกเราต้องเอาถาดก่อนถาด
พ่อมีอุปกรณ์แต่ผมไม่มีอ่ะอืม
ไม่เป็นไรผึ้งเพราะเปิดพัดลมมาทางนี้เดี๋ยวว่าจุดไฟก่อน เอาถาดไว้ตัดใส่น้ำผึ้งมีดปลายแหลม มีดปลายแหลมยาวไปสั้นเอาตัวสั้น
พ่อต้องปรึกษาแม่ด้วยนะแม่ล้างจานอยู่กัน
ไม่ไม่ไม่
หนีหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว
แม่ก็ออกไปแล้ว
โอ้หาอะไรทายชายโปรไปถึงเคยไอ้ ยกขมุมมายกขมุม
ว้าว คูณหนึ่งคูณหนึ่ง
จุดไฟไม่ให้แมลงผึ้งบินเข้าไปในบ้านเราจะตัดควันมันไว้ก่อน ผึ้งนี่เป็นแมลงที่ไม่ชอบควันมันไม่ได้กลัวมันไม่ชอบ มันไม่ชอบควันเอาเส้นเลยผึ้ง
ก็ต้องปิดหน้าต่างด้วยไหมอ่ะสักบานหนึ่งอ่ะ
ไม่ถ้าผึ้งมันบินออกไปนั้น บินออกหน้าต่าง
ลูกเสือวิชาลูกเสือจุดไฟ
จุดไฟก่อนครับเอาผึ้งเราต้องรมควันก่อน
ลมควันคน
ผมจะหาบันไดเปิดพัดลมเปล่ามาแล้วนี้วะ
เปิดพัดลมด้วยบอก
เออหันพัดลมมาแล้วนี่
โอเค
หรือเดินมาใกล้เลยมันไม่ทำอะไรหรอก
เก็บภาพมุมกว้างหน่อย
แล้วทิศทางลมเป็นยังไงวะเนี่ย
หมุนอยู่หมุนอยู่
เปิดหน้าต่างอีกบานนึง
เออ ไอ้ผึ้งมันบินออกแล้ว นี่เราจะตัดผึ้งครับด้วยอุปกรณ์แค่นี้ จะเห็นผึ้งไหมเนี่ยไปสักไกลเลย
เห็น มันก็ต้องมีจังหวะช่องใกล้ช่องไกลอะไร
แล้วก็เปิดเลยครับ
อ่าเปิดนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวถาดออกก่อน ถุงมือก็ไม่ใส่
นี่ผึ้ง
เห็นนะครับผึ้ง โอ้โหควันไม่ใช่ร่มผึ้งตัวนี้ร่มร่มร่มคนเอาผึ้ง เอา โอ้ไม่ไหวแล้ว
พัดลมเบอร์ใหญ่ด้วย
ไอ้รุ่น รุ่นไล่สดายเลยนะนี่ รุ่นไล่พระราชาเลยนะนี่
ขับมีตัดออกเด้อ
คือว่าเปิด เปิดแล้วเทวดาปลิววันนี้
เราใช้มีดตัดเอาครับ ชัดไหมนก
ครับ
โอ้โหเยอะมากเลยครับ
ตก
เต็มถาดเลยบ่นี่เดี๋ยวนะเอาออกแค่นี้ก่อนเนาะ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน นี่ครับ
นี่เอาแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วมั้ง
สองแถวสองแถวสาม
เอาถาดอีกไหม
โอ้โห
หนักเลย
สองกิโลครับ
มีมีถาดอีก
นี่
เพราะว่าถ้าเอาออกนะมันก็คือต้องออกอัน
มาแล้ว
เอาถาดหนึ่งไหม
นี้อ่ะเอาเพราะอันนี้อ่ะ
อ่ะตรงสองถาดเลยครับไม่พอ
กินไม่หมดนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ช่วยกันกินเด้อ ไอ้ใครให้เอาผึ้งต้องช่วยกันกินอ่ะตอนเนี้ย
อืม
ถ้าเรา
เอาไม่เอาไม้คัดเข่าให้เนี่ย
ไม่ครับเขาติ
อืม
หรือเอาอันนี้ อันเบนนี้
พอละ
ก็ต้องเอาไว้สักแถวหนึ่งไม่ใช่ให้มันอยู่
ต้องให้ต้องให้เหลือต้องให้เหลือเขาจะได้อยู่อีก
มันเหลือเหลือสองแผงเดี๋ยวให้แก ได้ค่ะขอน้ำผึ้งกินหน่อยนะจ๊ะ
ปัดตัวแม่ออกแล้วก็ยกไปวางไว้อีกอันตึง แม่มันโหดร้าย
ไม่ไม่มันไม่ได้โหดร้ายหรอกลูกผึ้งนี้ผึ้งใจดี
โอ้ยเนาะ
เยอะมากสวยมาก
อย่าให้ทับตัวเนี่ยแม่ ก็เอาอะไรวางวางขันวางหน่อยว่ะ
เขาเดินกลับรังเขาแล้ว ถ้าเขาเดินกลับระวังนิ้วโป้เท้านะ
อ่ะอย่ามาทำอะไรผมผมแค่ขอน้ำผึ้งเฉย
ให้มันออกก่อนให้มันออกก่อน
ใช้ได้เลยครับแม่
ๆเฮ้ยอย่าขึ้นมาสิ
เขาเดิน
เอ๊ะ
จะเข้ากางเกงแล้วนะที
เป็นเรื่องเลย
นอนไม่ได้นะทีเนี้ย
ใส่ถุงเท้าไหม
ไม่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 
ไม่ทันแล้วต้องเอายางยืดมัด รองเท้าให้มันเดินขึ้นมากกว่า
เอามาปัดกันเลยโอ้ยเสบควันนี่มันไม่ไม่ใช่พึ่งเสบคนเสบ เสบตา
มันจะเข้ากางเกงแล้วน่ะ
ก็ถึงว่าให้ใส่บูท
มาใส่จะดีเลย เสบตาเหลือเกิน ตอนนี้ผึ้งเราเอามาแล้วครับดูน้ำผึ้งอ่ะ ดูชัดๆครับได้น้ำประมาณสองลิตรที่แรกผมคาดคะเนว่าน้ำประมาณแค่ครึ่งลิตรที่ไหนได้ โอ้โหยกกระบะเทบลอยเลยครับนี่
มันนอนแม่มันอยู่ข้างล่างเต็มเลย
อืม
พอต้องยกออกมาแหละต้องเอามือยกกันแหละ
อย่ามาการหามข่อยดิ ทำหน่อยข่อยดิ การเอาผึ้งก็ประมาณนี้แหละครับมันจะเป็นแผ่นๆแผ่นๆนี่นี่ ผึ้งน้ำผึ้ง ที่เขาหากัน
ตอนนี้เราได้สามแผ่นเหลืออีกสองแผ่นเอาไว้ก่อน
ปัญหาคือไม่มีเปรย์ปัดครับตรงนี้มันไม่หนีมันก็ ชอบจะอยู่กับรังของมัน
สวยงาม
ถ้าขอน้ำผึ้งขอดีๆ
มีทั้งตัวอ่อนและ
ปัดลงตรงนี้ดีกว่าให้ไปหารังเก่า ซ้าย
แต่ถาดใหญ่เลยเพราะคว่ำพลุใส่เลย ยกมาแผ่นหนึ่งเหมือนเดิมมัน
เดินไปเลยเข้ารังยังมีอยู่ในรังเลยครับไม่ตัดออกหมดหรอก
พ่อในเสื้อพ่อน่ะ ทางเนี้ยทางใต้ทางใต้ทางใต้ต้มจิบแก
ไม่เป็นไร
เอาดันเข้าไปทำไมในเสื้อเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย ได้แล้วจะไปเม็ดหนึ่ง หมุนหนึ่งเอาเอาเรียบร้อยแล้ว นี่ใช้ใช้ชุดหมีเบแล้วนะเนี่ย ใส่ชุดหมีเลยยังเข้าไปในชายเสื้อได้อีก
ไม่มันเข้ามาใช้เสื้อไม่ได้ยัดในไง
อืม
ก็มันจะเข้าไปทำไมข้างในเสื้อเนี่ย มันเป็นดิน
ไปเอาเชือกฟางมาให้มัดเอวไว้ดีกว่า หรือมันอยู่ข้างในไปแล้ว
อยู่ข้างในไปแล้ว เดี๋ยวถือไปข้างนอกเลยดีกว่า
ไม่อันนั้นก็เคลียร์ไปว่าตรงนั้นแหละตรงแม่มันเยอะ
เออไม่ได้ไปเคลียร์ข้างนอกไป มันอันนี้มันควันมันนานเดี๋ยวมันจะตายขึ้น เดี๋ยวมาตัดข้างนอกเลย
เอา
นี่ลงไปหลังบ้านเลยว่ะ มันไปอยู่หลังบ้าน
อันนี้แม่ก็ไว้ข้างหน้าบ้านเลยก็ได้มั้ง
น้องแม่ไปเคลียร์หน้าบ้าน
พัดลมนี้ปิดเลยหรือเปิดเอาไว้อย่างนี้
ปิดเลยปิด เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะยกถาดนั้นนะ
นี่คือผู้ช่วยเวลาเราเอามึงต้องมีผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยต้องมาเก็บตัวอ่อนออก
ผู้ช่วยช่วยผู้ใหญ่
ผึ้งอันนี้เป็นงานแม่บ้านแล้วแต่นี้ไม่เกี่ยวกับพ่อบ้านแล้ว ผมก็จะได้เห็นผึ้งธรรมชาติ ก็การเอาผึ้งเลี้ยงก็ประมาณนี้แหละครับง่าย
โอ้ทำไมมันหนักแท้
น้ำมันเนาะก็คิดดูอ่ะไปเป็นลิตรอ่ะ ดูถ่ายติงโจรบอกเลยดูก็มาเหยียบมันมันบินได้นั่นน่ะ ดูเล็กสมอยมารุมเมตาตีดะเตรมันว่ามีผึ้งอันอ้อยเต มดเกลียวกลาวมันมารวมเอาน้ำผึ้งเนี่ย เวลาเวลาเราทิ้ง
เอาน้ำราดมา
แม่มันลงพื้นมดมันก็มารุมเอาน้ำผึ้งแล้วมันจะรอดไหมล่ะผึ้งเรา นี่ครับ เนี่ยเราต้องห่วงมันด้วยเพราะมันจะต้องเติบโตแล้วก็ไปหาน้ำผึ้งให้เราอีก ตอนนี้เอาน้ำผึ้ง
ว้ายน้ำผึ้งยิงออกเอ้า
เอาก็ใส่ไปในกระปุกเลย เออ แม่ยิ่งเบียดมีดมันยิ่งแต่นี่ เอาปัดลงไปในนั้นแหละ น้ำก็ค่อยคลานออกถ้าเราจับมันเนี่ยมันตายเพราะมันผึ้งอ่อนในนี้ผึ้งไงผึ้งใหม่ มันกำลังฟักตัวใหม่ การ เอาผึ้ง ก็ส่วนมากน้ำผึ้งที่เขานิยมก็จะเป็น น้ำผึ้งเดือนห้า ท่านก็ได้ชมวิธีการเอาผึ้งส่วนนี้ผึ้งไปเอามาเมื่อคืน เป็นผึ้งหลวง น้ำผึ้งก็ยังอยู่ในเดือนห้าอยู่ แต่ว่าผึ้งหลวงจะเอาเหมือนผึ้งโพรงไม่ได้เราต้องเอากลางคืนครับเพราะมันดุจริงๆแล้ววันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าเราไม่สามารถจะเอาน้ำผึ้งได้ถ้าหากว่าคืนนั้น ดวงจันทร์มันสว่างเพราะว่าผึ้งมันจะมองเห็นเรามันต้องเอาเวลามืดนะครับไปปัดเอา ให้ผึ้งมันวิ่งลงตามไฟเราไม่สามารถถ่ายทำมาให้ดูได้เราก็เลย เมื่อเช้าพี่เขาเอาข้างสวน ผมไม่สามารถไปถ่ายได้ก็เลยครับเนี่ยได้คนละนิดเนี่ยน้ำผึ้งเดือนห้าได้ สามร้อยมิลลิลิตร แล้วก็แบ่งลูกผึ้งมา อันนี้ อืม นี่คือผึ้งหลวงนะครับส่วนผึ้งที่ท่าน เห็นผมตีไป ให้ชมนั้นก็คือผึ้งโพรงอยู่ในบ้านอันนั้นมันไม่ค่อยดุ แต่ถ้าผึ้งนี้ ก็ต้องอาศัยความใจกล้าเพิ่มขึ้นอีก เกินร้อยเอาอาน้ำผึ้งมาเทียบกันดู เนี่ยฮะ
มันจะจาง
สีน้ำผึ้งมันจะต่าง
สีมันจะใส
เดี๋ยว หาเทียบกันดูเลย อ่า เห็นไหมครับ น้ำผึ้งแท้เดือนห้าไอ้นี่เอาวันขึ้นสิบห้าค่ำแต่ว่าเป็นผึ้งโพรง ไอ้นี่ดำผึ้งเดือนห้าเหมือนกันแต่เอาข้างแรมแล้วนะครับ มันจะข้นกว่า เพราะฉะนั้นผึ้งหลวงจะมีคุณค่าทางอาหาร เยอะน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ได้ไกลกว่าผึ้งโพรงมันหากินใกล้ ส่วนผึ้งหลวงนี่วันหนึ่งไปได้เป็น ยี่สิบสามสิบ กิโล คุณค่าทางอาหารเลยเยอะกว่าสำหรับการเอาผึ้งในวันนี้ก็นำมาเพื่อให้ท่านดูเป็นความบันเทิงนะครับ อาศัยความกล้าไม่มีอะไรได้มาโดยไม่เจ็บตัว โดยเฉพาะวันนี้ ผมเองก็โดนไปสองดอกเต็มๆ แต่ก็ไม่เจ็บเท่าไรหรอกครับ ได้นำผึ้งมากินก็ถือว่าคุ้มแล้ว ทริปนี้ จบแค่นี้นะครับ เอาไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมติดตาม เราช่องสนามธรรมเขมรโบราณอีสานใต้นะครับ สวัสดีครับ